เคยไหมครับ บางครั้งชีวิตของเรามันเสียงดังเหลือเกินใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เสียงจากรอบข้าง รถยนต์ คนพูด ข่าว เสียงโทรศัพท์ แต่ยังมีเสียงจากข้างในที่ดังไม่หยุด เสียงความคิดที่วนไปมา เสียงความกังวลที่ไม่เคยเงียบ เสียงที่ถามว่า เราทำพอหรือยัง เราดีพอไหม จนบางวัน เรารู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเลย และในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ คำว่าเงียบ หรือสงบ ดูเหมือนจะห่างออกไปทุกที แต่ในภาษาจีนมีคำหนึ่งที่สวยมาก คำว่า จิ้ง อ่านว่า จิ้ง แปลว่า ความสงบภายใน คำนี้ไม่ได้หมายถึงการไม่มีเสียง แต่มันหมายถึงภาวะของใจที่นิ่ง นิ่งแต่มีชีวิต นิ่งแต่รับรู้ นิ่งเพื่อเข้าใจ ในปรัชญาเต๋าหรือ Taoism จิ้งเป็นรากฐานของการเข้าใจชีวิต เพราะความนิ่งไม่ใช่การหยุด แต่คือการกลับมารู้จังหวะของธรรมชาติ เหมือนสายน้ำในภูเขา มันไหลไปเรื่อยๆ ไม่เร่ง แต่ก็ไม่หยุด มันไหลด้วยจังหวะของมันเอง และสุดท้ายมันก็ไปถึงทะเล ใจของเราก็เช่นกันครับ ถ้ามันนิ่งพอ มันจะรู้เองว่าเมื่อไหร่ควรไหล เมื่อไหร่ควรพัก คำกล่าวจีนโบราณไว้ว่า จิ้งหนึ่งเชิงห้วย ความสงบก่อให้เกิดปัญญา คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำทางธรรม แต่มันคือประสบการณ์ที่คนทุกยุคสมัยสัมผัสได้ ลองนึกดูนะครับ เวลาที่เรากำลังโกรธหรือสับสน เรามักตัดสินใจผิดง่ายมาก พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่พอเรานิ่งลงเพียงเล็กน้อย เหมือนเราถอยออกมาครึ่งก้าว ภาพทุกอย่างก็เริ่มชัดขึ้น เรามองเห็นสิ่งที่แท้จริง แทนที่จะถูกพาไปด้วยอารมณ์ ความสงบจึงไม่ใช่การหยุดคิด แต่มันคือการเห็นความคิดโดยไม่ตกเป็นทาสของมัน ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาทำงานอยู่ในคาเฟ่กลางเมืองใหญ่ ทุกวันมีเสียงคน เสียงเพลง เสียงเครื่องกาแฟบดไม่หยุด แต่ทุกครั้งที่ผมไป เขายังยิ้มได้เหมือนเดิม วันหนึ่งผมเลยถามเขาว่า ไม่เหนื่อยเหรอ เสียงเยอะขนาดนี้ เขายิ้มแล้วพูดเบาๆ ว่าผมไม่ได้อยากให้มันเงียบหรอกครับ แค่พยายามอยู่กับมัน ฟังเสียงเครื่องกาแฟเหมือนเสียงฝนตก ฟังเสียงคนคุยเหมือนเสียงคลื่นไกลๆ ผมจำคำนี้ไว้เสมอ เพราะนั่นแหละ คือ จิ้งในชีวิตจริง เขาไม่ได้พยายามหนีเสียง แต่อยู่กับเสียง โดยไม่ให้เสียงอยู่เหนือเขา และในความจริงนั่นเอง เราทุกคนก็สามารถฝึกความสงบแบบนี้ได้ ไม่ว่าที่ไหน ตอนเช้า เวลาคุณชงกาแฟหรือชงชา ลองชะลอทุกจังหวะลงนิดหนึ่ง ฟังเสียงน้ำริน ดูอายร้อมที่ลอยขึ้น รู้สึกถึงกลิ่นหอมที่กระจายออกมาช้าๆ ไม่ต้องคิดถึงงาน ไม่ต้องรีบ อยู่กับมันแค่ครู่เดียว คุณอาจจะพบว่า ช่วงเวลานั้นคือความสงบที่มีชีวิต หรือในวันที่รถติด แทนที่จะเคาะพวงมาลัยหรือถอนหายใจแรงๆ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วมองรอบๆ แสงแดดที่สะท้อนกระจก คนขายน้ำริมถนนที่ยิ้มให้ หรือแม้แต่คนข้างๆ ที่กำลังเล่นโทรศัพท์อย่างไม่รู้เวลา ในความวุ่นวายนั้น ก็มีความนิ่งเล็กๆ ให้เราได้เลือกเหมือนกัน ในปรัชญาขงจื๊อหรือ Confucianism ความสงบเป็นเครื่องมือของผู้มีปัญญา คนที่ใจสงบจะไม่รีบตัดสิน จะมองทั้งด้านสว่างและเงามืดของสิ่งต่างๆ เหมือนคนถือเทียนในห้องมืด ไม่ต้องส่องให้ทั่วห้อง แค่ค่อยๆเดินทีละก้าว แสงก็พาให้เห็นทางเอง ผมว่าปรัชญาแบบนี้ยังใช้ได้ดีในยุคนี้เลยนะครับ ในสังคมที่ทุกคนพูดพร้อมกัน แข่งกันเร็ว คนที่เงียบฟังได้ กลับเป็นคนที่เข้าใจมากที่สุด เพราะการฟังต้องใช้ใจที่นิ่ง ใจที่ไม่รีบตอบ ใจที่ไม่ต้องเอาชนะ มีอีกตอนหนึ่งที่ผมจำได้ดี ผมขับรถอยู่ในกรุงเทพ รถติดมากจนขยับไม่ได้ ตอนแรกหงุดหงิดสุดๆ แต่พอคิดว่า ในเมื่อไปไหนไม่ได้ งั้นอยู่ตรงนี้ให้ดีที่สุดละกัน ก็เลยเปิดหน้าต่าง ปล่อยลมเข้ามา มองคนข้างทาง เห็นแม่ค้าขายน้ำยกมือโบกให้ลูกค้า เห็นเด็กคนหนึ่งหัวเราะตอนโดนฝนหยดใส่ อยู่ๆใจมันก็เบา เหมือนเราไม่ได้เปลี่ยนสถานการณ์เลย แต่เราเปลี่ยนวิธีอยู่กับมัน นั่นแหละคือพลังของความสงบ มันเปลี่ยนความรำคาญให้กลายเป็นการเรียนรู้ เปลี่ยนเวลาที่เสียไปให้กลายเป็นเวลาของการพักใจ ในทางเต๋า เขาว่าผู้ที่นิ่งคือผู้ที่กลมกลืนกับเต๋า เต๋าหรือดาว แปลว่า หนทางแห่งธรรมชาติ และธรรมชาติไม่เคยเร่ง ดอกไม้บานในเวลาของมัน แม่น้ำไหลในทางของมัน และฤดูเปลี่ยนไปในจังหวะของมัน เราเองก็เหมือนกัน บางครั้งเราต้องหยุด เพื่อให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามทางของมัน เหมือนเราหยุดพายเรือ แล้วปล่อยให้สายน้ำพาไป นั่นไม่ใช่ความเฉื่อย แต่มันคือความไว้วางใจในจังหวะของชีวิต จิ้ง จึงไม่ใช่การนิ่งเพราะกลัว แต่คือการนิ่งเพราะเข้าใจ ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่คือความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง มันคือศิลปะแห่งการอยู่กับทุกอย่างอย่างไม่สั่นไหว และอยู่กับใจอย่างเข้าใจ